อมรัตน์จากก้าวไกลโพสต์ถามเลยนะครับว่าอยากให้มีการตรวจปัสสาวะนะครับตรวจฉี่ครับตรวจปัสสาวะว่าที่รัฐมนตรีหรือไม่เป็นการสอบถามความคิดเห็นของประชาชนแต่ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษนะครับซึ่งพอเราไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับเธอถามแบบนี้เลยนะบอกว่าใครเห็นสมควรให้ตรวจฉี่ว่าที่รัฐมนตรีบางคนก่อนรับตำแหน่งบ้างนะครับโอ้โหหลังจากนั้นเนี่ยความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับส่วนหนึ่งก็เห็นด้วยนะครับ กับคุณอมรัตน์โดยบอกว่าเออมันก็ดีสิเพื่อเป็นการคัดกรองบุคคลที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งบางส่วนก็แนะนำบอกว่าควรจะให้ตรวจสสทั้งห้าร้อยคนในสภาไปด้วยเลยจะดีกว่าเออคุณผู้ชมครับเขาถามมันแบบนี้เลยนะคือสมัยนี้มันต้องไม่แบ่งกันแล้วไงไม่ต้องแบ่งชนชั้นไม่ต้องแบ่งอะไรอ่ะมันถือว่าเป็นหน้าที่การงานเป็นตำแหน่งสำคัญนะครับเหมือนคนจะไปเป็นข้าราชการข้าราชการเนี่ยเขายังตรวจสอบรายละเอียดตรวจสอบขั้นตอนอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปเป็นสสไงการจะไปเป็นถึงระดับโอ้โหรัฐมนตรีอ่ะมันก็ต้องตรวจฉี่มันก็ต้องตรวจปัสสาวะนะเพื่อมาตรฐานเดียวกันนะครับเพื่อแน่ใจว่าจะได้คนที่มีสติสัมปชัญญะความรู้ความสามารถความประพฤติที่ดีจริงๆเข้าไปทำหน้าที่ให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชนหรือไม่ครับตนถนัดแทบทุกด้านคุณชาดาตอบคำถามสื่อนะครับหลังจากมีชื่อปรากฏอยู่ในโผรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับหากว่าคุณชาดาเป็นไปตามโผจริงๆนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะรู้หรือเปล่าว่าตัวเองคือคือคือถ้าได้เป็นจริงมันก็ต้องรู้ถูกไหมฮะแต่เขาก็อาจจะตอบไปตามมารยาทบอกว่าไม่รู้เป็นเรื่องของพรรคภูมิใจไทยแล้วบอกว่าสสทั้งเจ็ดสิบเอ็ดคนของพรรคเนี่ยมีความรู้ความสามารถกันทั้งสิ้นนะครับคือนักข่าวถามย้ำนะว่าหากได้เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยพร้อมทำงานหรือไม่คุณชาดาก็บอกว่านักการเมืองทุกคนพร้อมที่จะทำงานสสภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดคนเป็นรัฐมนตรีได้หมดเลยนะฮะ คือกำลังจะบอกว่าเป็นสสก็เป็นคนมีความรู้ความสามารถกันหมดเนื่องจากคัดกรองคนที่มีศักยภาพพร้อมกับทำงานทุกคนแล้วก็ทุกตำแหน่งนักข่าวก็เลยถามนะครับว่าส่วนตัวมีความถนัดด้านด้านไหนนะแกบอกว่าตนเนี่ยถนัดทุกด้านเลยนะครับโอ้โหนะถนัดทุกด้านแต่การทำงานก็ไม่มีใครเก่งคนเดียวในรัฐบาลได้นะโอ้โหก็เป็นการตอบคำถามที่ค่อนข้างดุดันชัดเจนตามสไตล์คุณชาดาบอกว่าตนเนี่ยถนัดทุกด้านอยู่แล้วนะครับแล้วที่พูดถึงโผของภูมิใจไทยที่คาดการสี่บวกสี่อะไรนั้นเนี่ยนะครับแกบอกว่าขออภัยตนไม่ทราบเลยอยู่ที่พรรคว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรคือตอนนี้โผมันก็แทบจะนิ่งแล้วนะครับรายชื่อตำแหน่งก็สะพัดเลยออกไปตามหน้าสื่อมวลชนต่างๆคุณผู้ชมคิดว่าโฉมหน้าแล้วก็หน้าตาของรัฐมนตรีครม.เศรษฐาหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นที่พึงพอใจหรือไม่หรือว่าต้องติดตามดูการทำงานหลังจากนี้ไปก่อนครับคุณผู้ชมครับแฉ ว่าที่รัฐมนตรีเคยโดนสั่งปลดออกจากราชการนะครับแล้วก็มีคดีความเกี่ยวกับมือเปื้อนเลือดคุณศรีสุวรรณจรรยามาอีกรอบหนึ่งนะครับออกมาแฉเป็นที่น่าสนอกสนใจเป็นอย่างมากนะครับกับรายชื่อของว่าที่รัฐมนตรีคุณผู้ชมครับใครกันที่คุณศรีสุวรรณพูดถึงแกบอกว่าว่าที่รัฐมนตรีที่เคยถูกสั่งปลดออกจากราชการโอ้โหหนักนะเนี่ย คือคนจะโดนปลดออกจากราชการมันไม่ใช่ง่ายๆนะฮะแล้วก็เป็นคดีมือเปื้อนเลือดกำลังจะหมายอะไรฮะมันเป็นคดีเกี่ยวกับการทำร้ายการเสียชีวิตการบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอถึงใช้คำว่าคดีมือเปื้อนเลือดนายกรัฐมนตรีต้องไม่นำชื่อนะฮะขึ้นทูลเกล้าให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท โอ้โหใครครับว่าที่รัฐมนตรีก่อนหน้านี้คนก็เรียกเรียกร้องกัน หลายเรื่องนะฮะว่าควรจะตรวจสอบคุณสมบัติภาพลักษณ์อะไรต่างๆนานาประวัติในอดีตเพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์ของโฉมหน้าครม.เศรษฐาหนึ่งเนี่ยมีความด่างพร้อยนะฮะนี่คุณศรีสุวรรณเปิดออกมาอีกดอกหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้อย่างคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลเนี่ยก็บอกว่าเห็นโผรายชื่อครม.แล้วเธอมีความขยะแขยงซะด้วยซ้ำไปโอ้โหหนักนะฮะเนี่ยนะขยะแขยงบาง ก็ถามประชาชนเนี่ยนะว่าอยากให้มีการตรวจปัสสาวะ ของว่าที่รัฐมนตรีด้วยหรือไม่คนก็เลยเรียกร้องเฮ้ยไม่ได้ต้องตรวจสอบให้หมดทั้งสภาเลยทั้งสสกับสวเพื่อให้มันแน่ใจจริงๆว่าจะได้คนที่ดีมีคุณสมบัติความรู้ความสามารถนะภาพลักษณ์ที่ดีไม่สอบไปในทางทุจริตอะไรแบบนี้ไปทำหน้าที่ในตำแหน่งสำคัญให้กับบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนครับงานนี้ซัดกันคนละดอกอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวนะครับระหว่างคุณอดิศรเพียงเกตกับอมรัตน์โชคประมิตรกุลคุณผู้ชมครับอมรัตน์ที่เปิดก่อนนะบอกว่าเห็นโผ คณะรัฐมนตรีเธอใช้คำว่าขยะแขยงโอ้โหนะใช้คำว่าขยะแขยงแล้วก็บอกว่าควรมีการตรวจปัสสาวะว่าที่รัฐมนตรีทุกคนด้วยคุณอดิศรเห็นแบบนี้ก็ไม่รอช้านะครับก็ซัดกลับคุณอมรัตน์ทันทีแต่มาตามสไตล์พ่อใหญ่อดิศรเนี่ยนะครับก็ต้องมาเป็นบทกลอนเช่นเดิมนะฮะ เออ เห็นแล้วคำคุณอดิศรโพสต์ก่อนแบบนี้นะเห็นโผรายชื่อครม.แล้วหวยแสงแล้วหวยแสงความอิจฉามันทิ่มแทงทนไม่ไหวเอ๊ะทำไมไม่มีชื่อก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านได้ไงใจมันระแวงอิจฉาตาร้อนทำใจไม่ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นคุณเจี๊ยบอมรัตน์ก็ตอบโต้บทกลอนกับคุณอดิศรนะครับบอกว่าที่เข้าป่าก็แค่ไปหัดเป่าแคน <laughs> ที่เข้าป่าก็แค่ไปหัดปล่อยแคนก็จะบอกว่าเป็นมวยคู่เอกนะฮะก็คือ ลีลาการปะทะด้วยฝีปากด้วยบทกลอนเนี่ยจัดจ้านด้วยกันทั้งคู่นะครับ คุณอดิศรบอกอันนี้ใจมันระแวงเหรอหิวแสงเหรอนะใจระแวงหิวแสงอิจฉาตาร้อนนะความอิจฉามันทิ่มแทงที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลอย่างนั้นเหรอนะคุณอมรัตน์ก็บอกว่าเออเออเห็นแล้วมันขยะแขยงโอ้ไม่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 อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้พวกเขาจับมือกันนะนะ โชว์รูปหัวใจนะครับแล้วก็อะไรนะโอ้โหต่างๆนานาชื่นมื่นกินข้าวนัดประชุมหารือกันนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะผ่านมาแค่ไม่ทันไรนะครับแค่การจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วสลายขั้วรัฐบาลพิเศษจะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับ ทำให้สถานการณ์มันมาถึงขนาดนี้ซัดกันซะแบบว่าโอ้โหไม่เผาผีกันเลยทีเดียวหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันดุเดือดขนาดนั้นครับคุณผู้ชมครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทด้านในมีสิบซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลนะครับโดยเฉพาะ Normal ยุคลกับ Easy ยุคลเนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้วห้าร้อยเก้าสิบขายแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ หก เจ็ด แปด เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee อ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคลออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุสามสิบกว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยสี่สิบนะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้าสองไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตา บำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน บี ห้า แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนละ ไม่ให้อ้วนละอ่าเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคลคนข่าวเนี่ยนะครับยุคลชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะนะผ่านอยงอยตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลยสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคล Easy ยุคลหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคลพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกินห้า หก เจ็ดเดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคลเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่สองนะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่สามหาตัวช่วยแหละครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันน่ะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆอะไรครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคลเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ